สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวนาที่เคารพทุกท่านครับ 14 พฤษภาคม 2568 18:30 น.ครับ วันนี้มีข่าวเกี่ยวกับชาวนามาเล่าสู่กันฟังครับ ก็เป็นข่าวของหน่วยงานราชการเขานะครับ วันนี้ขออนุญาตนำ ข่าวของกรมการข้าวมาเล่ากับพี่น้องชาวนาฟัง ที่เพจกรมการข้าววันนี้วันที่ 14 พฤษภาคม 2568 ได้โพสต์ข่าวนี้ เราก็จะอ่านให้กับพี่น้องชาวนาฟังดังต่อไปนี้ครับ วันพุธที่ 14 พฤษภาคม 2568 ดร.ชิดชนุชา บุตรดาบุญ รองอธิบดีกรมการข้าว เป็นประธานการประชุมหารือญัตติด่วน เพื่อพิจารณาแนวทางในการแก้ไขปัญหาราคาข้าวตกต่ำและมาตรการช่วยเหลือเกษตรกร โดยมีผู้บริหาร เจ้าหน้าที่ กรมการข้าว พร้อมทั้งผู้แทนจากกรมชลประทาน กรมส่งเสริมการเกษตร กรมส่งเสริมสหกรณ์ กรมวิชาการเกษตร สำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม กรมพัฒนาที่ดิน กรมปศุสัตว์ สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตร และสำนักงานมาตรฐานสินค้าเกษตรและอาหารแห่งชาติ เข้าร่วมประชุมณห้องประชุมรวงข้าว ชั้น 2 อาคารกรมการข้าว และผ่านระบบ Zoom Meeting ในการประชุมได้มีการพิจารณาความเห็นต่อข้อเสนอ แนะแนวทางในการแก้ไขปัญหาดังกล่าว โดยพิจารณาทั้งมาตรการระยะสั้น มาตรการระยะยาว อาทิ การสนับสนุนการวิจัยและ เทคโนโลยี การดำเนินการบริการจัดการน้ำเป็นต้น รวมถึงความเห็นเพิ่มเติมในประเด็นที่เกี่ยวข้องอาทิ การควบคุมต้นทุนการผลิตด้านราคาในวงเล็บปุ๋ยสารเคมี การเข้าถึงเทคโนโลยีการผลิตข้าวสมัยใหม่ ที่จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตข้าว และคุณภาพ เป็นต้น เพื่อเตรียมเสนอคณะกรรมการนโยบายบริหารจัดการข้าวแห่งชาติในวงเล็บนบข.พิจารณาและส่งให้สำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีต่อไป สืบเนื่องจากการประชุมของสภาผู้แทนราษฎรเมื่อวันที่ 20 กุมภาพันธ์ 2568 ได้มีการพิจารณาญัตติด่วน และได้มีคำสั่งให้กระทรวงพาณิชย์เป็นหน่วยงานหลักรับญัตติด่วน พร้อมด้วยข้อเสนอแนะของสภาผู้แทนราษฎรไปพิจารณาร่วมกับกระทรวงการคลังกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อพิจารณาศึกษาแนวทางและความเหมาะสมของข้อเสนอแนะดังกล่าว โดยกรมการข้าวในฐานะฝ่ายเลขานุการคณะ อนุกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติด้านการผลิต ได้รับมอบหมายจากเลขานุการคณะกรรมการนโยบายบริหารข้าวแห่งชาติในวงเล็บนบข.ในการพิจารณาข้อเสนอแนะ ในญัตติด่วน เพื่อพิจารณาแนวทางในการแก้ไขปัญหาราคาข้าวตกต่ำและมาตรการช่วยเหลือเกษตรกร เนื่องจากญัตติดังกล่าว มีความเกี่ยวข้อง ในด้านการผลิตข้าว ทั้งหมดก็เป็นข้อมูลข่าวที่มีการประชุมกันวันนี้นะครับ รายละเอียดการประชุม ที่ประชุมก็คงจะได้มีการเสนอ คณะกรรมการนบข.ชุดใหญ่หรือคณะกรรมการบริหารจัดการข้าวแห่งชาติต่อไปครับ ส่วนเรื่อง การจ่ายเงินไร่ละพันครัวเรือนละไม่เกิน10ไร่สูงสุด 10,000 บาท ช่วยชาวนาปลูกข้าวนาปังเนื่องจาก ข้าวเปลือกนาปังราคาตกต่ำนั้น ยังรอการประชุมคณะกรรมการนบข.ชุดใหญ่อยู่นะครับ และเมื่อประชุมคณะกรรมการนบข.ชุดใหญ่แล้วจะมีการเสนอเรื่องเข้าที่ประชุมครม.เป็นลำดับ ต่อไปก็ต้องรอกันต่อไปครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ